อธิบดีกรมปศุสัตว์ผู้ผู้บริหารและผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ในนามของคณะผู้ดำเนินการจัดกิจกรรมต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบของกรมปศุสัตว์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ขอขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์เป็นอย่างยิ่งที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในกิจกรรมต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบของกรมปศุสัตว์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้ เนื่องด้วยคณะรัฐมนตรีในการประชุมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มีมติเห็นชอบยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่ สาม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเห็นชอบให้หน่วยงานภาครัฐแปลงแนวทางและมาตรการตามยุทธศาสตร์ดังกล่าวสู่การปฏิบัติ โดยให้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้จัดทำแผนป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบระยะ ห้า ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และให้หน่วยงานต่างๆในสังกัดดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติราชการให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและแผนป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบดังกล่าว ดังนั้นกรมปศุสัตว์โดยศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตกรมปศุสัตว์จึงได้จัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบกรมปศุสัตว์ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยุทธศาสตร์ที่ สี่ ยกระดับเจตจำนงและสกัดกั้นการทุจริตเชิงนโยบาย กลยุทธ์ที่ สี่จุดหนึ่ง การยกระดับเจตจำนงในการต่อต้านการทุจริตของหน่วยงาน แผนการประกาศเจตจำนงในการต่อต้านการทุจริตของหน่วยงาน กิจกรรมเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันทุจริตเชิงนโยบายและแผนงานการวางมาตรการเสริมทุกปีเป็นวันต่อต้านการทุจริตสากล หรือวันต่อต้านการคอร์รัปชันสากล ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินการของกรมปศุสัตว์ในด้านการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ มีความสอดคล้องตามยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต และแผนป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบระยะ ห้า ปี และแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบกรมปศุสัตว์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงได้กำหนดกิจกรรมต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบเพื่อแสดงพลังต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันรวมทั้งสร้างเครือข่ายภาคีให้มีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อแสดงเจตนารมณ์และความมุ่งมั่น ในการต่อต้านคอร์รัปชันในทุกรูปแบบ ปลูกจิตสำนึกและสร้างค่านิยมการต่อต้านการทุจริต แก่ข้าราชการลูกจ้างและพนักงานราชการในสังกัดกรมปศุสัตว์ทั่วประเทศ สร้างมาตรฐานการปฏิบัติราชการที่ใสสะอาด และสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนผู้รับบริการกับกรมปศุสัตว์ สำหรับกิจกรรมต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบของกรมปศุสัตว์ในวันนี้ ประกอบด้วย การประกาศเจตจำนงสุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ และบริหารหน่วยงานอย่างซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใสและเป็นธรรมตามหลักธรรมาภิบาล และการมอบนโยบายต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบของท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์ การมอบโล่รางวัลและประกาศนียบัตรเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติแก่บุคลากรและหน่วยงาน และการลงนามในบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการป้องกันและต่อต้านการทุจริตภายในกรมปศุสัตว์ ในการนี้ ผมขอเรียนเชิญท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์กล่าวเปิดงานกิจกรรมต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบของกรมปศุสัตว์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมอบนโยบายต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบของกรมปศุสัตว์ให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบของกรมปศุสัตว์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมอบรางวัลให้กับบุคลากรและหน่วยงานที่ได้รับรางวัลต่อไปครับ
ผู้ทรงคุณวุฒิ รองอธิบดีกรมปศุสัตว์ ผู้บริหาร และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ผมในนามอธิบดีกรมปศุสัตว์มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานกิจกรรมต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบของกรมปศุสัตว์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้ เพื่อแสดงเจตนารมณ์ร่วมกัน ในการไม่ทนต่อการทุจริต และร่วมกันต่อต้านคอร์รัปชันในทุกรูปแบบ สร้างมาตรฐานในการปฏิบัติราชการที่ใสสะอาด และสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชน ผู้รับ บริการกับกรมปศุสัตว์ กรมปศุสัตว์ได้ให้ความสำคัญในการดำเนินงาน ต่อต้านการดำเนินงานทุจริตและประพฤติมิชอบ ตามยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ระยะที่สาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านทุจริตของกรมปศุสัตว์ ที่มีนายสัตวแพทย์ สมชวนรัตนมังคลานนท์เป็นประธาน ได้จัดทำแผน ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามทุจริตประพฤติมิชอบ เพื่อใช้เป็นกรอบในแนวทางดำเนินการในการป้องกันและปราบปรามทุจริต ให้มีความสำคัญชัดเจน สามารถดำเนินการได้โดยเห็นผลเป็นรูปธรรม ทั้งนี้กรมปศุสัตว์ได้ดำเนินการโครงการและกิจกรรมตามแผนดังกล่าวอย่างต่อเนื่องมาตลอด ในในขณะที่ผมดำรงตำแหน่งอธิบดีตลอดเวลา สาม ปีที่ผ่านมา ทั้งนี้ ในการเสริมสร้างความรู้ด้านการป้องกันและปราบปรามทุจริต การให้ความรู้เกี่ยวกับผลประโยชน์ทับซ้อน การขัดกันของผลประโยชน์ส่วนตน และผลประโยชน์ส่วนรวม การปลูกจิตสำนึกในการไม่ทนต่อการต่อต่อการทุจริต การยกย่อง ส่งเสริมหน่วยงานใสสะอาด ยกย่องผู้ประพฤติตน ชอบด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ราชการอย่างใสสะอาด และปราบปรามการทุจริตอย่างจริงจัง อย่างไรก็ตาม การดำเนินการดังกล่าวจะสัมฤทธิ์ผลวัตถุประสงค์และก่อประโยชน์สูงสุดได้ จะต้องเกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งความร่วมมือของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน ได้แก่ข้าราชการ ลูกจ้าง พนักงานราชการสังกัดกรมปศุสัตว์ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก ที่เป็นประชาชน เกษตรกร หรือผู้มาติดต่อขอรับบริการตามภารกิจ อำนาจหน้าที่ของกรมปศุสัตว์ ซึ่งควรให้ความสำคัญ และร่วมกันเป็นเครือข่ายในการเฝ้าระวัง และตรวจสอบการทุจริตและประพฤติมิชอบ หากพบเห็นการกระทำดังกล่าว สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านทุจริตกรมปศุสัตว์ หรือส่งมาที่ผมโดยตรง ผมจะเก็บข้อมูลเหล่านี้เป็นความลับ และก็จะดำเนินการด้วยความ ตรงไปตรงมา ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณผู้เข้าร่วมกิจกรรมต่อต้านการทุจริต และประพฤติมิชอบของกรมปศุสัตว์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกท่าน ท่านผู้บริหาร ท่านปศุสัตว์เขต ทั้ง เก้า เขต ท่านผอ.กองสำนัก ท่านผู้เชี่ยวชาญ และ ข้าราชการลูกจ้างพนักงาน ราชการของกรมปศุสัตว์ทุกท่าน ผมขอประกาศนโยบาย ในการป้องกันและต่อต้านทุจริต ของกรมปศุสัตว์ เพื่อให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในกรมปศุสัตว์ถือปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ราชการตามกฎหมาย กฎระเบียบ และแนวทางปฏิบัติราชการที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด ถูกต้องและเป็นธรรม สอง ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสเป็นธรรม ตรวจสอบได้ตามหลักธรรมาภิบาล สาม การจัดซื้อจัดจ้างและใช้จ่ายงบประมาณอย่างถูกต้องโปร่งใส มุ่งผลสัมฤทธิ์เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมและตรวจสอบได้ สี่ การบริหารบุคคลด้วยความโปร่งใส มีเมตตาธรรม มีความเสมอภาค ให้โอกาสคนดีได้ปกครองบ้านเมือง ห้า การบริหารใช้ทรัพย์สินทางราชการเพื่อประโยชน์เพื่อปฏิบัติงานอย่างคุ้มค่าตามระเบียบของราชการ มีการควบคุม การกำกับดูแลและเกิดประโยชน์สูงสุด หก เราจะต่อต้านและไม่ทนต่อการทุจริตทุกรูปแบบ และถือเป็นหน้าที่ในการแจ้งหรือรายงานต่ออธิบดีกรมปศุสัตว์ทันที เมื่อพบพฤติกรรมหรือข้อมูลการกระทำที่เข้าข่ายทุจริตหรือประพฤติมิชอบในราชการ สำหรับในเรื่องนี้นะครับ ผมให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าสมัยนี้นะครับ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกท่านคงทราบนะครับว่าเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับทำให้ระบบของประเทศเราเนี่ยมีการที่ล้าหลังลงไปเป็นอย่างมากทำให้ประชาชนของเราเนี่ยนะครับไม่ได้รับการบริการอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรมและทั่วถึงและเต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทุกคนเนี่ยทำหน้าที่เป็นข้าราชการและพนักงานของรัฐ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้องทำแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดของข้าราชการก็คือการมีความละอายแก่ใจ มีหิริโอตัปปะในการครองตนครองงาน เพราะว่าเรื่องตรงนี้นะครับ อย่าคิดว่าคนอื่นไม่รู้นะครับ คนอื่นรู้ แต่ว่ามันจะมีเรื่องหรือไม่มีเรื่องเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมในฐานะที่คิดว่านะครับ ก็เป็นรุ่นพี่ๆแล้วเพราะว่ายังยี่สิบสองเดือนจะเกษียณเนี่ยนะครับ ก็จะฝากนะครับข้าราชการนะครับ โดยเฉพาะรุ่นน้องๆไว้นะครับว่าการทำงานเนี่ยนะครับข้าราชการเนี่ยถ้าเราทำงานด้วยความโปร่งใสสุจริตเป็นธรรมนะครับ นี่คือกรอบแก้วกำบังเราที่ทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยนะครับ ถ้าเราไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เราเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากประโยชน์ส่วนตนนะครับ รับรองนะครับ คุณจะเกษียณได้อย่างสบายอย่างมีความสุขนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม อันนั้นแหละครับ จะมีเรื่องขึ้นมานะครับ ผมไม่คิดว่าทุกอย่างนะครับจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้พูดตามหลักที่เป็นความเป็นคนนะครับ แต่ว่า คนเรานะครับ ต้องมีความที่คนอื่นเนี่ยยอมรับได้ ไม่ใช่ว่าคนคนนั้นเนี่ยพอคนอื่นพูดถึงเนี่ยทุกคนก็มีความคิดแนวเดียวว่าอ๋ออีนั้นขี้โกงนะครับ ทุกคนรู้นะครับว่าเป็นอย่างไร เพราะว่าการทำงานราชการเนี่ยมันเหมือนมีบันทึกอะครับ มีเรคคอร์ดนะครับ แล้วก็การเดินทางเนี่ยยาวไกลที่ผมบอกวิ่งมาราธอนนะครับ ที่อย่างอย่างผมเนี่ยยี่สิบสองเดือนจะถึงเนี่ยก็ยังเห็นแล้วเส้นชัยข้างหน้านะครับ ถ้าไม่เกิดปัญหาอะไรก็มีความสุขนะครับ แต่ว่าคนที่ยังอยู่อีกหลายๆปีนะครับ ก็จะต้องครองตนให้ดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือการที่ในใจอะครับ ในใจนะครับว่าเราทำอะไรอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าทุกคนทำได้ ถ้าเราตั้งใจจะทำนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการจะ ถ้าเราไม่ตั้งใจจะทำนะครับ อันนั้นแหละครับ อันตรายนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือการเป็นข้าราชการเนี่ย ทุกคนก็รู้ว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับ มีเรื่องทุจริตนะครับ มีการสอบสวน มีการฟ้องไปถึงปปช คือถ้าเรื่องไม่จริงเนี่ยก็โอเคนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็คงเห็นนะครับว่าองค์กรตรวจสอบมีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอเตือนนะครับ ขอเตือนนะครับว่าทุกหนทุกแห่งในประเทศไทยตอนนี้นะครับ ทุกคนมีเขาเรียกอะไรนะครับ มีหมายถึงว่ามีการสอดส่องดูแลนะครับ ที่บางครั้งเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยนะครับพยายามปกครองด้วยเมตตาธรรม คือหมายถึงว่าพยายามมองเจ้าหน้าที่ในเพื่อนร่วมงานทุกๆคนเนี่ยว่าทุกคนทำงานหนักนะครับ ไม่ว่าจะที่ในส่วนกลางหรือต่างจังหวัดนะครับ พยายามปกป้องนะครับ ในหลายๆรูปแบบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยในเมื่อผมปกป้องท่านแล้วนะครับ ท่านกรุณาปกป้องตัวเองด้วยครับนะครับ ท่านอย่าให้ผมปกป้องท่านคนเดียวนะครับ แต่ถ้าท่านไม่ปกป้องตนเองนะครับ ผมก็ไม่สามารถจะปกป้องท่านได้นะครับ อันนี้ฝากไว้นะครับว่าอธิบดีเนี่ยคนนี้เนี่ยครับที่ชื่อสรวิทย์เนี่ยได้ปกป้องทุกท่านไว้เต็มที่แล้วตลอดเวลาเกือบสามปีที่เป็นอธิบดี แต่ถ้าท่านไม่ปกป้องตัวเองนะครับ อะไรเกิดขึ้นเนี่ยผมจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น และจะไม่มีความเมตตาธรรมสำหรับการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานกิจกรรมต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบกรมปศุสัตว์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บัดนี้
ป้อง และมีความภาคเพียรให้เกิดความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติตน เป็นแบบอย่างให้กับบุคลากรในหน่วยงาน ซึ่งผู้ที่ได้รับรางได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตนชอบด้วยความซื่อสัตย์สุจริต กรมปศุสัตว์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ นายชุมพล นาครินทร์ ตำแหน่งนายสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชัยภูมิค่ะ
และรางวัลประเภทบุคคลอีกหนึ่งรางวัล คือรางวัลผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นกรมปศุสัตว์ค่ะ เป็นรางวัลที่มอบให้เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ และสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ข้าราชการ ลูกจ้างประจำและพนักงานราชการ ที่มีจรรยาบรรณที่ดีงาม ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมและศีลธรรมอันดี ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถและสามารถปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีมนุษยสัมพันธ์อันดี อีกทั้งยังเป็นแรงบันดาลใจให้แก่เจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ทุกระดับ สร้างความเชื่อมั่น สร้างความศรัทธาในการทำความดี รวมทั้งสร้างผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อหน่วยงานและประชาชนค่ะ โดยรางวัลนี้นะคะจะแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มตำแหน่งดังนี้ค่ะ
ค่ะ รางวัลผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นกรมปศุสัตว์สำหรับตำแหน่งประเภทอำนวยการระดับต้นและระดับสูงนะคะ ได้แก่ นายชัยยุทธ เหลืองบุษราคำ ปศุสัตว์จังหวัดอ่างทอง สังกัดสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอ่างทองค่ะ
รางวัลต่อไปค่ะ จะเป็นรางวัลผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นกรมปศุสัตว์สำหรับตำแหน่งประเภทวิชาการ ระดับเชี่ยวชาญ ชำนาญการพิเศษ ชำนาญการและปฏิบัติการ หรือประเภททั่วไประดับอาวุโส ชำนาญงานและปฏิบัติงาน ได้แก่ นายเอกลักษณ์คำแสงดี ตำแหน่งเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานสัตวบาลชำนาญงาน สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ค่ะ รางวัลผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นกรมปศุสัตว์สำหรับตำแหน่งประเภทลูกจ้างประจำ ได้แก่ นางปรารถนาขอนโพ ตำแหน่งพนักงานการเงินและบัญชีสสี่ สังกัดสำนักเทคโนโลยีชีวภัณฑ์สัตว์ค่ะ
ค่ะ รางวัลผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นกรมปศุสัตว์สำหรับตำแหน่งประเภทพนักงานราชการได้แก่ นายปิติพลวันเมืองเก่า ตำแหน่งนักวิชาการสัตวบาลสังกัดสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชัยภูมิค่ะ
และรางวัลประเภทหน่วยงาน คือรางวัลหน่วยงานที่ผ่านการประเมินระดับคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน เป็นรางวัลที่มอบให้หน่วยงานในสังกัดกรมปศุสัตว์ที่มีผลการประเมินระดับคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานผ่านเกณฑ์การประเมินในระดับคะแนนการประเมิน แปดสิบห้าถึงเก้าสิบสี่ คะแนน จากคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ซึ่งอยู่ในระดับ เอ โดยเรียงลำดับตามคะแนนผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน ดังต่อไปนี้
ลำดับที่หนึ่งได้แก่กองคลังค่ะ
ลำดับที่สองได้แก่ สำนักงานปศุสัตว์เขตสี่ค่ะ
ลำดับที่สามได้แก่สำนักงานปศุสัตว์เขตห้าค่ะ
ลำดับที่สี่ได้แก่ กองสวัสดิภาพสัตว์และสัตวแพทย์บริการค่ะ
ลำดับที่ห้าได้แก่สถาบันสุขภาพสัตว์แห่งชาติค่ะ
ลำดับที่หกได้แก่ สำนักงา ปศุสัตว์เขต แปด ค่ะ
ไอ้นั่นแหละทันเริ่มพิธีป่ะ เริ่มทันเนี่ย
ค่ะ ลำดับที่เจ็ดได้แก่กองการเจ้าหน้าที่ค่ะ
ลำดับที่ แปด ได้แก่ สำนักงานปศุสัตว์เขต สาม ค่ะ
ลำดับที่เก้าได้แก่สำนักงานปศุสัตว์เขตเจ็ดค่ะ
พิธีเริ่มทำอะไรบ้างอ่ะ เพิ่งจะเริ่มอ่ะเนี่ย
ลำดับที่ สิบ ได้แก่ กองงานพระราชดำริและกิจกรรมพิเศษค่ะ
แค่นี้เหรอ
ลำดับที่สิบเอ็ดได้แก่สำนักงานปศุสัตว์เขตสองค่ะ
ลำดับที่ สิบสอง ได้แก่ สำนักงานปศุสัตว์เขต เก้า ค่ะ
ลำดับที่สิบสามได้แก่สำนักควบคุมป้องกันและบำบัดโรคสัตว์ค่ะ
ได้แท็กซี่มาสามร้อยอ่ะ ค่าจอดรถอีกร้อยหนึ่งอ่ะตอนเนี้ย
ลำดับที่ สิบสี่ ได้แก่สำนักพัฒนาพันธุ์สัตว์ค่ะ
แม่
ลำดับที่สิบห้าได้แก่สำนักงานปศุสัตว์เขตหนึ่งค่ะ
และลำดับที่ สิบหก ได้แก่ สำนักงานปศุสัตว์เขต หก ค่ะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะสักครู่ นิ้วชี้ด้านขวามือนะคะ และประทับลงบนสมาร์ทโฟนที่ด้านหน้าได้เลยค่ะ ถ่ายภาพเงยหน้าถ่ายภาพด้วยนะคะ ท่านขาถ่ายภาพด้วยค่ะ ท่านขาขอขออนุญาตค้างไว้สักพักหนึ่งค่ะท่านค่ะ ค่ะ และลำดับต่อไปขออนุญาตทำสัญลักษณ์แสดงการต่อต้านการทุจริตด้วยมือขวาทับมือซ้ายค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญทุกท่านรับหนังสือบันทึกข้อตกลงในการป้องกันการต่อต้านการทุจริตของกรมปศุสัตว์นะคะ พร้อมกับเปิดให้กับผู้ร่วมงานและช่างภาพได้บันทึกภาพ เพื่อเป็นการแสดงเจตจำนงสุจริตร่วมกันค่ะ ขอเชิญทำสัญลักษณ์การต่อต้านการทุจริตค่ะ มือขวาทับมือซ้ายค่ะ อนุญาตทำสัญลักษณ์แสดงพลังต่อต้านการทุจริตมือขวาทับมือซ้ายค่ะ และเชิญทำสัญลักษณ์แสดงการต่อต้านการทุจริตค่ะ มือขวาทับมือซ้ายค่ะ ทำสัญลักษณ์แสดงการต่อต้านการทุจริตด้วยมือขวาทับมือซ้ายค่ะ ทำสัญลักษณ์แสดงการต่อต้านการทุจริตด้วยมือขวาทับมือซ้ายค่ะ เชิญทำสัญลักษณ์แสดงการต่อต้านการทุจริตด้วยมือขวาทับมือซ้ายค่ะ ค่ะ สัญลักษณ์ต่อต้านการทุจริตสากลมือขวาทับมือซ้ายได้เลยนะคะ น้องๆเชิญเข้าเลยค่ะ มันตกเฟรมอ่ะ มันตกเฟรมข้างหลังข้างหลังตกเฟรมหมดเลย ไปยืนข้างหลังได้ไหมดึงน้ ชูป้ายด้านหลังก็ได้ค่ะ มันตกเฟรม เอ่อโบกับน้องตองขึ้นไปตกเฟรมค่ะ น้องขึ้น ขึ้นไปโบไปด้านหลังโบไปด้านโบตกเฟรม
ทำเบื้องหลังเลย กลับมากล้องนะครับหนึ่ง
อ่ะค่ะ
สองสาม
ทำสัญลักษณ์ค้างไว้ยิ้มค่ะทุกท่าน ค่ะ อีกหนึ่งท่านะคะ ขอทุกท่านกำมือขวาขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำแววตามุ่งมั่นในการที่จะต่อต้านและจะไม่ทนต่อการทุจริตค่ะ